ได้ดีลธุรกิจกับหน่วยงานราชการต้องรู้เรื่องนี้เลย ปกติเวลาไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือขายบริการให้กับหน่วยงานราชการนะคะ ตามกฎหมายภาษีเนี่ยจะถูกหักหน้าที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เขาจะจ่ายเงินเราเนี่ยเขาจะหักไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง การหักหน้าที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเกิดจากเอามูลค่าก่อนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือยอดขายก่อนแวตนั่นเอง ไปหักหน้าที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาค่อยรวมแวตแล้วมาจ่ายคุณ อาทิเช่นเราขายของให้เขาหนึ่งร้อยบาท ปกติเนี่ยถ้าขายคนทั่วไปหนึ่งร้อยบาท บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รับเงินสุทธิที่หนึ่งร้อยเจ็ดบาท แต่ถ้าเราขายกับหน่วยงานราชการ เจ้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะถูกหักหน้าที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนเหลือ เก้าสิบเก้า บาท แล้วค่อยเอามาบวก เจ็ด บาทที่เป็นแวตคงเดิมนะคะ รวมเป็นเราจะได้รับเงินคืนกลับมาทั้งหมด หนึ่งร้อยหก บาท แต่เราจะได้เอกสารฉบับหนึ่งที่เรียกว่าใบหักภาษีหน้าที่จ่ายมูลค่า หนึ่ง บาทนั่นเอง เอาใบนี้นะคะ เก็บเอาไว้ให้ดีใส่ไฟล์ให้ดีเลย เพราะใบนี้มีมูลค่าเหมือนเงินสด เราเอามาใช้ในการ ยื่นภาษีนิติบุคคลสิ้นปีเพื่อใช้ลดทอนไปว่าฉันเคยยื่นไปแล้วนะส่วนหนึ่ง เช่นถ้าสมมติภาษีนิติบุคคลสิ้นปีคุณต้องจ่าย สองร้อย บาท คุณมีเจ้าบาทหนึ่งเนี้ยเข้าไป คุณก็นำส่งสรรพากรเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คลิปนี้เคลียร์เคลียร์ใครไม่เคลียร์พิมพ์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบจ้า ได้รักจากใจครูหมวยจ้า